โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำน้ำมันเครื่องให้กับน้องเขาที่งบไม่เกิน สองร้อย แต่ดีนะครับ คือน้องเขาเพิ่งถอย พี ซี เอ็กซ์ มาแล้วก็อยากให้ผมอะแนะนำน้ำมันคุณภาพดี เขาเรียนอยู่งบน้อยขี่ไปโรงเรียนไม่ใกล้ไม่ไกลแค่เจ็ดโล นะครับ แล้วก็ไม่เข้าศูนย์เพราะว่าซื้อน้ำมันมาเปลี่ยนเองศูนย์อยู่ไกล อ่ะทีนี้แสดงว่าน้องต้องมีเครื่องมืออยู่แล้ว ของงบไม่เกินสองร้อยอ่ะอย่างนี้สบายเลย ผมมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่อยาก จะแนะนำน้องๆนั่นก็คือน้ำมันของ S Oil แล้วผมก็ใส่อยู่ในสกูปปี้ของผมแล้วก็ฟีโน่ นะครับ เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็คือยี่ห้อนี้ยี่ห้อ S Oil แต่ตัวที่ผมอันเนี้ย มันเป็นชาร์ปเก้า ชาร์ปเก้าตัวเนี้ยมันคือ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตัวกึ่งสังเคราะห์มันจะเป็นชาร์ปเจ็ดนะครับ ตัวเนี้ยเป็น เอ็ม เอ ทู แต่ก็ใส่ได้ อันนี้คือผมให้ดูนี่คือตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ามันจะเป็นขนาดหนึ่งลิตร ซึ่งเคยใช้มาก็ถือว่าใช้ดีมากเลย แต่ตัวเนี้ยมันก็ราคาสองร้อยกว่าบาท มันก็เกินงบน้องใช่ไหม เขาก็มีตรงรุ่นสกูตเตอร์ก็มี ถ้าเพิ่มเงินได้อีกหน่อยสองร้อยนิดๆอ่ะ ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวสกูตเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Fully Synthetic เป็นมาตรฐาน JASO เอ็ม เอ ทู นะครับ ส่วนตัวที่แนะนำคือตัวนี้มันจะเป็น Sharp เจ็ด ก็คือ ไม่ใช่ S Oil เซเว่น นี่คือ Rider R Rider นี่คือชื่อชื่อแบรนด์เขานะครับให้ดูตรงตัวชาร์ปมันจะมีชาร์ปเจ็ดกับชาร์ปเก้านะครับ ชาร์ปเจ็ดคือกึ่งสังเคราะห์ เขาจะเขียนว่า Synthetic Technology ส่วนชาร์ปเก้าคือสังเคราะห์ร้อยเขาจะเขียนว่า Fully นะครับ Fully Synthetic ราคามันจะอยู่สองร้อยไม่เกินสามร้อยสำหรับสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนกึ่งสังเคราะห์มันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท ซึ่งถือว่าใช้ดีแต่ว่าก็ใช้ทุกเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยน ทุกๆ สองพัน โลละกันนะครับ ใช้ดีใช้ลื่นโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์สิบห้า ห้าสิบ ซึ่งตามจริงแล้วเบอร์สิบ สี่สิบมันควรจะลื่นกว่าแต่ไม่ใช่นะครับเบอร์สิบห้า ห้าสิบลื่นกว่าแต่ก็แล้วแต่นะแต่ถ้าให้แนะนำอ่ะคือตัวชาร์ปเจ็ดตัวเนี้ยเพราะว่าราคามันไม่เกินสองร้อยบาท เหมาะกับคนที่อ่ะซื้อมาถ่ายเองแล้วก็คืออย่างที่เคสของน้องเขาเนี่ยคือเขาอยู่ไกลบางเข้าใจเลยว่าคืออยู่ต่างจังหวัดบางทีขี่ข้ามอำเภอหรือว่าแค่ข้ามตำบลเนี่ยมันก็เป็นหลายสิบโลแล้วนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ใช้ S Oil เพราะว่าใช้ดีจริงเอาจริงนะเอาตรงนะในราคาไม่เกินสองร้อยนะ S Oil ผมบอกเลยได้บอกได้เลยว่ามันตบทุกตัวที่มีอยู่ในในบ้านเรา ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหลักๆเลยคุณจะเจออะไรน้ำมันปตทไอกระป๋องสีอะไรก็แล้วแต่ปตท คือแบบ ใช้ได้แบบพันโลก็ควรถ่ายออกอ่ะมัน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 ไม่ work มันไม่ได้ปกป้องอะไรเลยอ่ะอืมหรือว่าจะเป็นแบรนด์ปั๊มต่างๆอะไรพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเชลบางจากหรืออะไรเงี้ยก็ใช้ได้ที่เป็นไอ้นั่นอ่ะเป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เชลกระป๋องม่วงอะไรพวกนั้นเอ้ยอะไรนะบางจากกระป๋องม่วงอะไรเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยตัวนี้ดีกว่าดีกว่าเยอะ แล้ว สองพัน โลเนี่ยสบายๆใช้ได้ดีจริงๆนะครับจากที่ใช้มาคือผมไม่ได้เอามาใส่ พี ซี เอ็กซ์ นะ ตัวที่เป็นกึ่งสังเคราะห์เพราะว่ารถผมเนี่ยจะใส่แต่ อ่าสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนไอ้พวกกึ่งสังเคราะห์เนี่ยผมจะเอามาใส่รถของแม่มั่งรถของน้องมั่งเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งานหนักไงอืมแล้วมันก็ใช้ดีเวลาผมฝนตกๆผมไม่เอารถผมออกผมเอารถน้องไปขี่หรือเอารถแม่ไปขี่เนี่ยมันก็ลื่นดีปกติดี ใช้พอสองพันโลแล้วก็ถ่ายออกนะครับในราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยผมแนะนำเลยคือน้องตั้งงบไม่เกินสองร้อยตัวเนี้ยตอบโจทย์ดีกว่า ดีกว่า น้ำมันที่น้องไปซื้อตามร้านอ่ะอืมน้ำมันที่น้องไปซื้อตามร้านอ่ะลังนึงเท่าไหร่รู้ป่ะเขาซื้อส่งมาลังนึงหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะแล้วเขาก็มาขายคือถ้าว่าขวดหนึ่งประมาณแปดสิบบาท เวลาน้องไปเปลี่ยนที่ร้านเขาก็คิดน้องร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบคิดค่าเปลี่ยนอืมซึ่งเกรดมันไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ S-OIL เนี่ยดีกว่าฟูริโอดีกว่าน้ำมันสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าขวดไม่เกินสองร้อยอ่ะที่มีขายที่ฮิตที่เป็นประเด็นกันอยู่อะไรพวกนี้ดีกว่าเยอะถ้าถามผมนะผมบอกเลยว่า ในราคาไม่เกินสองร้อยบาท S-OIL ตัวชาร์ปเจ็ดที่เป็นกึ่งสังเคราะห์ตบทุกตัวดีใช้ดีราคาถูก สองพัน โลถ่ายก็คือถ้าให้แนะนำก็แนะนำประมาณนี้ ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ